ลมพัด ปิวซะมั่งมึงอะ ไป โอ้ไปเกาะอะไรอย่างนั้นเรา โอ้นกเขาออกแล้ว โยงเอ้ยเร็วมาเร็ว เร็วเอารันเวย์ดีแล้วนี่เอา มา เออ <laughs> ตกใจเสียงนก <laughs> ตกใจเสียงไอ้ตัวนั้น มาให้สองจิบเร็วๆ โอ้โหระยะมึงได้แค่นี้เหรอ เฮ้อ ยังบินไกลไม่เป็น ฝึกไว้ไปไล่กับนกกระจอก <laughs> ปั๊บ ยื่นมือรับด้วย เดี๋ยวพลาดเป้า